คิดถึงจังเลยอะไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อืมคิดถึงเหมือนกัน ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนอะเพื่อน
แหมที่อย่างนี้มันเรียกเพื่อนที่ตอนมาจีบอะเราบอกว่าเป็นเพื่อนกันก่อนไหมซันก็ไม่ยอม เราไม่อยากเป็นเพื่อนขอเลื่อนเป็นแฟนได้ปะ เนี่ยซันพูดอะ
มันก็นานมาแล้วเนาะ
เป็นอะไรอะทำไมห่วงตัวจังเนี่ย อุ้ย เออหรือว่านี่แฟนซันหรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ฉันเป็นโปรดิวเซอร์รายการนี้ค่ะโอ้ยหน้าตาน่าเกลียดอย่างเงี้ย ฉันไม่เอาทำแฟนหรอกค่ะ <laughs> แล้วคุณแก้มบุ๋มได้สคริปต์หรือยังคะ มีทีมงานให้ไปหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคกันเดี๋ยวเราไปทวนสคริปต์กัน ไปค่ะ
นี่ พี่ว่า ดาวจะรู้สึกอะไรไหม
โอ้ย ตะกี้ดูก็ไม่ไม่อะไรนะ
ฮัลโหล
ใช่ใช่ใช่ แต่พี่ว่า ต้องรอดูไปเรื่อยๆก่อนนะ มันอาจจะเปลี่ยนจากรายการข่าวเป็นรายการมวยก็เป็นได้
สวัสดีครับผมซันอุตรายันกองสินแก้วนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวนี้อีหยังวะครับ วันนี้รายการของเรานะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญเป็นครูสอนโยคะที่กำลังโด่งดังมากในโลกโซเชียลตอนนี้ครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยทั้งน่ารักเซ็กซี่และฝีมือโยคะเนี่ยต้องเรียกว่าระดับเทพเลยครับขอต้อนรับนะครับคุณแก้มบุ๋มครับ สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะแก้มบุ๋มค่ะวันนี้แก้มบุ๋มดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มารายการข่าวนี้อีหยังวะพอดีว่าแก้มบุ๋มอ่ะเป็นแฟนคลับรายการนี้มานานแล้วด้วยค่ะแล้วก็ เป็นแฟนคลับคุณซันมานานแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากครับผมนี่ปลื้มเลยครับ เอ่องั้นผมขอเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับคำถามแรกเนี่ยผมต้องเริ่มจากคำถามที่แฟนคลับของรายการเราเนี่ยส่งมาถามคุณแก้มบุ๋มเยอะที่สุดเลยขออนุญาตนะครับ เขาถามกันมาว่าคุณแก้มบุ๋มโสดไหมครับ
อันนี้เป็นคำถามจากแฟนคลับหรือว่าพิธีกรคะเนี่ย
พิธีกรครับ <laughs> อะไร เราเล่นครับพิธีกรเนี่ยถามให้แฟนคลับไงครับ
อ๋อ
เมื่อกี้เป็นมุกนะครับเป็นมุกครับ
ตอนนี้นะคะแก้มบุ๋มก็ โสดค่ะแล้วก็เพิ่งเจอคนที่ถูกใจด้วยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ พอดีว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ชอบ take care แล้วก็อารมณ์ดีมากๆเลยยิ่งถ้าใส่เสื้อสีเทา
อืม
กางเกงสีเทา แล้วมีเลขเจ็ดอีกเนี่ยแก้มบุ๋มยิ่งชอบชอบเลยล่ะค่ะ
เฮ้ยคุณแก้มบุ๋มนี่ขี้เล่นนะครับเขาคงเล่นๆแล้วนะครับ <laughs> อ่าคำถามต่อไปนะครับคุณแก้มบุ๋มเริ่มเล่นโยคะตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ
โอ้ยน้องดาวนี่ยายแก้มบุ๋มนี่อ่อยน้องซันสุดฤทธิ์เลยนะ ไม่โมโหจริงเหรอ
ไม่นะคะ ซันทำงานอยู่ ส่วนดาวก็ไว้ใจซันด้วย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยค่ะ แต่อย่าไปเล่นกับเขาแล้วกันนะไอ้หน้าแมว